ครับช่วงหลังๆผมก็ชอบที่จะซื้อปลั๊กพ่วงนะครับจากออนไลน์นะมันราคาถูกแล้ว มันคุณภาพดีนะครับ มันราคาถูกกว่าเราไปซื้อตามห้างนะบ่อยครั้งนะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อมานะครับมันรองรับที่ 2,300 วัตต์นะครับ เป็นแบบที่มี USB ด้วยยาว 3 เมตรนะครับ แล้วก็มี switch ในทุกๆปลั๊กเลยนะครับ ข้างหลังก็จะมีสเปคมาให้นะครับ อันนี้ผมซื้อมา100กว่าบาทนะครับ เสียดายนะครับ ผมยังขี้เกียจที่จะแกะข้างในออกมาเพื่อดูว่าข้างในเนี่ยมันมีการเชื่อมต่อยังไงเนาะ เดี๋ยวใช้ไปสักพักอาจจะลองแกะดู อันนี้ก็มีรายละเอียดมาให้นะครับ นำเข้าและจัดจำหน่ายนะครับที่แสมดำนี่เองนะครับ อันนี้ก็เป็น ยี่ห้ออะไรพานาซีอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็จะบอกโวลต์บอก ไว้นะครับ ว่าแต่ละปลั๊กเนี่ยรองรับได้กี่แอมป์กี่โวลต์นะครับ แล้วก็มี ตรงนี้มี USB มาด้วยนะครับ 3 ช่อง ด้านหลังก็จะบอกว่า power maximum นะ สายนะครับ สายก็นุ่มดีนะครับ แล้วก็มีความหนา นะครับ มีความหนา รองรับได้เท่าไหร่เอ่ย ซูมหน่อยซูมหน่อย โอเคนะครับ 300ถึง500 โวลต์นะครับ อันนี้คือสายของมันนะครับ นะครับ ส่วน หัวนะครับ ก็เป็นแบบมีสายดินมาอย่างนี้นะ ผมไม่ได้ลองบิดดูนะว่าเอาก้านที่เป็นสายดินออกได้หรือเปล่า แต่มันเป็นลักษณะของหัวที่จ้ำแล้วก็หลอมมาเลยนะครับ อันนี้พอลองเสียบปลั๊กนะครับ ก็จะมีไฟสถานะในแต่ละช่องนะครับ แล้วก็ชอบที่ USB นะ มันจะมีสีไฟออกมาด้วยเป็นสีฟ้า อันนี้ผมลองเอาตัว tester มาเสียบดูนะครับ อันนี้ต่อตอนที่ใช้แค่ไม่ถึงแอมป์นะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบกับตัวมือถือดู อันนี้ผมเสียบชาร์จกับมือถือนะ ก็ขึ้นมาที่ 1.1 แอมป์กว่าๆนะครับ ส่วนโวลต์นะครับก็ประมาณ 5 โวลต์โดยเฉลี่ยของมันอยู่แล้วนะครับ สเปคจริงๆไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ